ราชสีห์เดินหนีหมา เห็นเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งดีมากๆนะครับ เป็นสิงโตตัวหนึ่งนะ เห็นหมาบ้าเดินมา โอ้โห สิงโตตัวนี้มากับลูกนะครับ ก็พาเดินหนีเลย ลูกก็ส่ายหัวเลยบอก โอ้โห คุณพ่อเป็นสิงโตราชสีห์เจ้าป่า ทำไมเห็นแค่หมาบ้าตัวเดียวกลับเดินหนีซับงั้น คุณพ่อก็บอกว่าถ้าเราเนี่ยสามารถเอาชนะหมาบ้าได้หนึ่งตัวเนี่ย มันมีเกียรติศักดิ์ศรีมากเหรอ ลูกก็บอกเออก็ไม่นะ แต่ถ้าโดนหมาบ้ากัดขึ้นมาเนี่ยซวยไหมซวยนะ สิงโตเนี่ยก็เลยสอนลูกว่าจำไว้นะ ไม่ใช่ทุกคนล้วนคู่ควรที่เราจะต่อกรด้วย มันเป็นแค่หมาบ้าหนึ่งตัว เราลงไปเล่น ชนะก็ไม่ได้อะไรเยอะ แพ้เสียมากกว่า โอ้ ผมอ่านแล้วจริงเลยนะฮะ เราอยู่ในโลกปัจจุบันเนี้ยที่บอกเลยฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคืออะไร โลกโซเชียล หลาย ๆ ครั้งเนี่ย คนที่เขามาคอมเมนต์ คนที่เขามาติ คนที่เขามาติง เป็นคล้าย ๆ นักเลงคีย์บอร์ดหรือว่าหมาบ้า บางคนเป็นเดือดเป็นร้อนนะฮะ จะต้องชนะให้ได้ มันคุ้มแล้วเหรอสำหรับผมนะ ถ้าเราเป็นคนมีปัญญา เวลาเรามีค่า เราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับ ยิ้มให้คนพวกนี้ อย่ามองว่าเป็นปัญหาของเรา มันเป็นปัญหาของเขา แล้วเราก็มองผ่านไปดีกว่า นี่แหละครับ คือหนทางของคนที่มีปัญญา ราชสีห์หรือว่าเจ้าป่า